สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดือนสามนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะสีเหลืองสีเหลืองนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็ ช่อง vip tammada ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับอืมประมาณนี้นะครับก็วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนด้วยนะก็เรามีอะไรมาฝากทุกๆท่านเพื่อความบันเทิงรุ่นลมนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะหุ้นไทยเช้าเด่นเจ็ด แปด เก้าเน้นที่เก้านะครับรองคือแปดกับเจ็ดนะส่วนเด่นบนห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้าอะไรคราวนี้เด่นที่สุดนะ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้านะครับส่วนแปดก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปดนะครับเจ็ดนะครับเจ็ดตัวรองสุดน้องสุดนะครับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับ รองนะครับรองนะตัวรองก็คือ เจ็ดนะครับอืมเจ็ดนะ ส่วนตัวเน้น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  เน้นที่เก้านะครับอืม รองแปดนะครับอืม จะวิ่งก็ได้นะครับจะลูดก็ได้นะครับป้องกันนะครับผู้เจาะหลุดนะครับอืมประมาณนี้ มาดูที่คราวนี้อันไหนจะเด่นที่สุด เก้านะครับเด่นสุดนะในนี้นะเก้าเด่นสุดนะครับก็เอาที่เก้านะครับเก้านะครับตามนี้นะ ส่วนแปดกับเจ็ดเนี่ยส่วนนี้นะครับ เด่นสุดนะอ่าครับ เอาข้างหน้านะครับประมาณนี้ครับ ส่วนทางท้ายนี่ก็ เป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับ ตัวรองคือเจ็ดนะถ้าเจ็ดมาก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามครับเน้นคือเก้านะครับ ใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็ลูดเลยนะครับ เก้ากับแปดนะครับหุ้นไทยเช้าครับหุ้นไทยเช้านะครับ อันนี้คือเด่นบนนะเด่นบนนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนตามนี้ ครับตามนี้นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับ พบกันใหม่ก็หุ้นไทย เที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทย นี่ก็ มีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ